ร้านค้าในอิสราเอลครับพี่น้อง เอ้ยเขาท่าเดี๋ยววะ มีหอดไปหมอลำ ยังไงใส่กรอกวะ ยังไงใส่กรอกวะเนี่ย ใหญ่หรอวะ เออ โอ้วืดของเนาะหลายขนาด เหรอมีหอดเบียร์คนไทย ไม่ได้หรอกครับพี่น้องมาหาเงิน ผมจะเอาไข่ไปจะสองแผงเลยนะ เออเอาสองแผง50เชกว่ะ
บ่อยู่นี่มันบ่หาที่เช็คได้อยู่ที่พุ่นสองพุ่นสองแผง
สองแผง50
จังไปซื้อสองพุ่นก็ได้
อันนี้แพงว่ะ
อยู่นี่แผงละ39
39 บาท เฮ้ย ซื้อแต่เกือบแล้วไปเนาะ ขนาดตาสั่งเนี่ยเป็นของคนไทยเนาะ <laughs> โอ้เอาเกือบไปใส่เย็นงานมือก็ได้วะ เท่าไหร่วะ แม่245เช็ค 2,000 กว่าบาทพี่น้องเอ้ยคูเนี่ย จับบ่ได้เลย โอ้ หนาวครับพี่น้องตอนนี้ ทั้งหนาวทั้งฝนอยู่นำกันเลยครับผม โอ้มาม่าเขามีเนาะ มาม่ามาเขาโอ้ครบเลยบาทเลย แจ๋ว สำคัญกับอยู่บ้านเขาพี่น้องเอ้ย เออ เขาท้าไว้มาถึงหม่องนี้เลย ว่า ส่วนมากก็จะเห็นอยู่ในเมืองไทยอยู่ดอกแบบนี้ กาแฟ โอ้เห็นผ้าห่มแล้วบาดเนี่ยพอดีเลย โอ้ ในการ คืนเท่าไหร่พี่ผ้าห่มเนี่ยพี่ เช็คบอกราคาบ่
กี่บาทนะครับ
เจ้าบาท
โอ้โหถามมันก็ได้ตัว
ไอ้นั่นอยู่ไส
ถามอาจัดของ
เจ้าของคนไทยกันบ่
แม่นครับ
บ่ สุดพ่ออะไรมันเป็นของคนไทยเนาะ
ไอ้เขาจะบาทครับ
ผ้าห่ม
หนาวเว้ยขนาดห้องว่ามีลมบ่เข้ายังหนาวเนาะ <laughs> นอนอยู่ในห้องเนาะ
เอายังขึ้นอยู่ได้ ไปเอาเตาอุ่นของพวกนั้นไปเปิด
เออ
เตาอุ่นห่างเก่าผมน่ะ
แต่นี่ มันหนาอยู่
อืมนี่แหละ
ไปเอาเตาอุ่นพวกนั้นมาเปิด
แม่นว่ะ
เอาไปเปิดของเก่าข่อยนะครูบาของไอ้อาร์ต
เออ
เปิดหลอดเดียวก็พอเด้อเปิดสองหลอดมันเหม็นกินมันบ่ดีดอกเตาอุ่นหิว
เอาให้เรา
มันอุ่นอยู่ในห้องยี่ห้องเนาะอ๋อ
แล้วก็ มันมีอากาศเขามันเป็นตะยาน
จะบาทครับพี่ ถามราคานะ
นี่ตัวดำเนี่ย
อืม
99ครับ
99อีกบาทเดียวเขาร้อยเนาะ999บาท เดี๋ยว
ใส่มือถือแม่งเด้อ
<laughs> หนาดีเลย
นี่ มึงคนหน่อยวะ
โอ้ย
ตั้งลำไปหลายเทื่อเลยเด้
ตั้งลำขึ้นเลยที่
เอาไปซิก่อนเอาไปซิก่อน
หาแนวรวมด้วย
เออ
บ่แพงเลย
ขวดเท่าไหร่
นี่ครับ
55 บาทเป็นเงินไทยจะบาทป่ะนะเอ้ยเงินไทยอ่ะ
เป็นไทยประมาณ500
500กว่าบาท
อย่าไปกินเงินไทย
เดี๋ยวนี้ถ้าไปกินขวดหน่อยมัน
เคยกินเงินไทยไม่ได้กินสักเทื่อเลยเนี่ย
แพงทุกอย่าง
เออ แล้วยังหัวหน้าเจ้าอ่ะ
ผมชูรส
โอ้
ชูรส
เจ้าเต็มกราฟด้วยบ่ได้เนี่ย เนี่ยมาแต่เมืองไทยบ่เตรียมของมาพี่น้องมาเจอ
ข้าวเจ้าพวกข้าวเหนียว
โอ้มาแต่เมืองไทยบ่เตรียมของมาเนาะเจ้าเสียวคุ้มพอ2 เดือนแล้ววันเนี่ย
เจ้า
อยู่ผู้เดียวเนี่ย
รถเอาเลย
โอ้พี่น้อง ครบสุดเลย ส่วนมากก็จะมีแต่ของไงอีสานมันเท่าแหละครับผม เป็นได เอาเดี๋ยวผมไปหาเลือกซื้อของกันได้ครับบ้านเนี่ยให้เบิ่งพ่อซ้ำนี่พ่อ มาสอบมือแรก หนาวครับผม บอกเลยตอนนี้ อากาศเย็นทั้งเย็นทั้งฝน